สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนมากินไอ้แกงส้ม ปลาจีน แกงส้มปลาจีนนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวหาอะไรลองก่อน หาอะไรลองให้มันสุกๆก็พี่น้องมันจะ ข้าวเนี่ย ก็ฝั่งนี้ด้วย ลองให้มัน balance กัน แกงส้มปลาจีนมา แกงส้มปลาจีนเด้อพี่น้องเนี่ย เนี่ย เขาจะกินไปเที่ยวนึงเรียบประชาเนี่ย มีบ่กี่ตอนดอกแล้วก็แกงส้มปลาจีนแล้วก็ แกงไส้อันนั้น ไส้อีหยังอ่ะ ไส้ปลาทู แกงปลาจีนใส่ปลาทู ปลาทูก็โขกเป็นน้ำ น้ำข้นๆปลาจีนก็กินเหลือตอนนึง นอกจากนั้นก็จะเป็น ปลาทูพี่น้องเนี่ย เหมือนทำเหมือนน้ำยาพี่น้อง ทำเหมือนน้ำยาแหละ แซ่บ กินข้าวกัน โอ้ สั่น อันนี้พะโล้ ถ้วยข้าวยาแก้ว ไม่ได้ใส่ช้อนหรอก ไรตะเกียบมันง่ายกว่า คีบได้เยอะกว่า มันคีบได้เยอะกว่าไหมพี่น้อง อร่อย แกงใส่ปลาทูหมดเข่งเลย อาศัยซดน้ำมัน เที่ยงพอดีเลย ข้าวเช้าข่อยกินเที่ยงพอดีเลยพี่น้อง ปลาทูตัวใหญ่ <coughs> ปลาทูตัวใหญ่ เข่งใหญ่อะ <coughs> โอ้ย คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เจ๊แก้ว ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองดูแลประเทศไทย หรือว่า ประชากรโลกเขาให้ปลอดภัย ให้เทวดาอยู่เบื้องบนผู้สร้าง ให้มนุษย์จะเกิดมาโลกเกิดมา ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ปลอดภัยด้วยเถิด บ๊ายบาย